สวัสดีครับผม แอดมินเพจดินแดนแห่งการป้ายยานะครับ วันนี้จะมารีวิว Module GPS นะฮะ เป็นชิปเซ็ต U-Box เจ็ด นะครับ อันนี้จะไว้ใช้กับ แท็บเล็ตหรือมือถือนะครับที่ที่ไม่มี GPS เนาะเราต้องการใช้ GPS ไม่ว่าจะเป็น Google Map อะไรเงี้ยที่ต้องใช้ GPS นะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทนจะเป็นเอ่อ ยู เอส บี Type A นะครับ เอ่อถ้าเราจะต้องใช้กับ เอ่ออย่างแท็บเล็ตของของแอดเนี่ยเป็น Xiaomi Pad หก เนาะ ก็จะเป็น Type C ก็จะต้องใช้ OTG นะครับหนึ่งตัว อันเนี้ยยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ให้ตัวเหล็กมันหลุดออกไปเนาะ ส่วนตัวเนี้ย ในไทยอ่ะมีขายนะครับทั้ง Shopee Lazada เลยตัวละสองร้อยยี่สิบพร้อมส่ง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไปให้สำหรับคนที่ รอนานไม่ได้ แต่แอดสั่งใน Lazada มานะครับ ช่วงโปรโมชั่นจากจีนเหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับ แต่ปัจจุบันอะเห็นล่าสุดอะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเนาะอันเนี้ยเจอถูกที่สุดละ ยังไม่รวมโค้ดรวม coin อะไรต่างๆ นานานะครับ อาจจะได้ถูกกว่าหนึ่งร้อยบาท โอเค เดี๋ยวอันเนี้ยจะ <coughs> สาธิตวิธีการใช้นะครับ เวลาใช้นะครับ ก็คือเสียบแล้วก็เสียบเข้าที่ตัวเครื่องได้เลย มันก็จะขึ้นไฟสีแดงนะครับ จะใช้คู่กับแอปเอ่อ GPS Connector นะครับ การตั้งค่านะครับก็จะมี ตัว ในแอปนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ให้เลือกเป็น ยู เอส บี device นะครับ ส่วน input source setting ก็ให้เป็นตัว U-Box เนาะ พอตัวเนี้ยมันเป็นชิปของ U-Box เนี่ยมีให้เลือกอยู่ ส่วนค่าอื่นนะครับ อันเนี้ยก็ให้เลือกเป็นค่าเดิมของมันเลย default ของมันเลย อันนี้ก็ เหมือนเดิมเลย มันจะมาของมันก็เป็น automatic ไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ใน ตัวเครื่องเราจะต้องเปิดตัวโหมด ผู้พัฒนาก่อนนะครับ โดยการเข้า ในของ App GPS นี้ได้เลย ก็คือเปิด Set Mock Location นะครับ แล้วก็ไปที่ Developer Option ให้เราเลื่อนมาที่ ตัว Mock Modem นะครับ อันเนี้ยให้เปิดอนุญาตไว้ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยครับ อันนี้ของ Xiaomi นะ ยี่ห้ออื่นอาจจะอยู่สลับที่กันไป ตัวแอปจำลองสถานที่ก็ ให้เลือกเป็นตัว GPS ตัวนี้นะครับที่เราโหลดมา แล้วก็บังคับให้ใช้ตัว G S S นะครับ เต็มรูปแบบเลย มันจะได้แม่นหน่อย แต่ถ้าใครไม่เปิดกลัวอยากประหยัดแบตกลัวแบตหมดเร็วก็ปิดก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้แม่น จนเกินไปนะครับ โอเค ทีนี้เรียบร้อยเราก็มาดูในแอปตัวนี้นะครับ แอปของตัว GPS Connector นะครับ อ่ะ พอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกด้านซ้ายบนเลย ยู เอส บี U-Box นี่นะครับ มันก็จะเห็น in view นะครับ แล้วก็ใช้ GPS ตัวไหนบ้าง ที่ที่แอดลองนะครับ เอ่อ จะจับได้ประมาณ สิบ สิบสี่ ตัว เราจะ use เจ็ด ตัว ทีเนี้ย ถ้าเราอยู่ในอาคารอย่างตอนนี้แอดอยู่ในหอเนาะ อยู่ในอาคาร เอ่อ มันก็จะจับยากนิดนึง เพราะมันอยู่ในอาคาร มันก็ต้องรอพักใหญ่เลย เนี่ยมาละสามตัวหายไปละ ก็คือต้องรอพักใหญ่เลย แต่ว่าถ้าอยู่นอกอาคารแอดลองละใช้ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Google Map เอ่อ แม่น แม่น แม่นเลยครับ ไม่ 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 ไม่ผิด หมายถึงว่าพิกัดไม่มีเพี้ยนเลยครับ ส่วนความเร็วของ เอ่อ ในการขับรถนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะคาดเคลื่อนกันอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เกินนี้ เอ่อ อยู่ใน ใน ในค่าที่รับได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนใครอยากได้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะส่งไว้ เอ่อ ทิ้งไว้ให้ในใต้ ใต้คลิปอีกทีนึง อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ